บริษัทยาของเยอรมันเขาติดต่อมาที่คณะ เขาอยากได้อาสาสมัครร่วมวิจัยยาตัวใหม่
Much money will I get?
One hundred thousand baht. There is one thing you should know first. You must not fall asleep. Ever.
สวัสดีครับ มีใครชอบนอนดึกหรือชอบนอนเช้ากันบ้างไหม แล้วมีใครเคยคิดไหมว่าไอการที่เราอดหลับอดนอนเนี่ยมันจะทำให้เราได้เงินหรือสามารถทำรายได้ให้เราได้บ้าง วันนี้เนี่ยผมจะมารีวิวความรู้สึกหลังดูหนังเรื่อง Deep โปรเจกต์ลับหลับเป็นตาย คำเตือนนะครับ เนื้อหาต่อไปนี้มีส่วนเปิดเผยเนื้อหาสำคัญของหนัง หากคุณเป็นคนไม่ชอบถูก spoil แล้วก็แนะนำให้ปิดแล้วไปดูมาก่อนนะครับ และเนื้อหาในคลิปเนี่ยเป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ ถ้ามีเนื้อหาที่ผิดพลาดหรือตกหล่นประการใดเนี่ยผมต้องขอโทษมาณที่นี้ด้วยนะครับ โอเค และเช่นเคย เราจะมาเริ่มกันที่ตัวเนื้อเรื่องนะครับ ปมที่หนังสร้างขึ้นมาเนี่ยมันเป็นปมที่ค่อนข้างน่าสนใจมากเลยนะ กับกลุ่มนักศึกษาที่มีนิสัยไม่ชอบนอน หรืออาจจะแบบมีเวลานอนน้อยครับ ซึ่งไอ้ปมตรงเนี้ยมันก็นำพวกเขาเนี่ยไปเจอกับโปรเจกต์ที่เรียกว่า Deep โปรเจกต์ที่ว่าด้วยการทดลองให้คนเนี่ยอดนอน เพื่อให้ร่างกายเนี่ยหลั่งสารบางอย่างที่ทำงานตรงกันข้ามกับเมลาโทนิน ไอเมลาโทนินเนี่ยมันก็คือสารที่ร่างกายเนี่ยสามารถผลิตขึ้นมาเองได้ แล้วก็เป็นสารที่มักจะหลั่งออกมาเมื่อร่างกายเนี่ยต้องการจะพักแล้วสมองก็จะหลั่งสารตัวนี้ออกมาเพื่อให้คนรู้สึกง่วง และไอสารเมลาโทนินเนี่ยก็ถูกเอาไปทำเป็นยานอนหลับอย่างที่เราเห็นเห็นกันตามร้านขายยาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ในเรื่องนี้เนี่ยเขาโฟกัสที่สารคิวลาโทนินครับ ซึ่งเขาให้ข้อมูลว่ามันทำงานตรงกันข้ามกับเมลาโทนิน มันเป็นสารที่ร่างกายจะหลั่งออกมาเมื่อรู้สึกว่าอยากตื่นตัวอยู่ แล้วก็ชื่อคิวลาโทนินเนี่ยก็เหมือนจะเป็นชื่อที่เขาคิดขึ้นมานะ และไอ้ปมตรงเนี้ยมันก็เลยนำเราไปสู่การทดลองวิทยาศาสตร์ว่าด้วยเรื่องการเก็บเกี่ยวสารคิวลาโทนิน ซึ่งสามารถเก็บเกี่ยวได้ตอนกลุ่มผู้ทดลองเนี่ยพยายามที่จะตื่นเท่านั้น แล้วหนังเนี่ยก็ยังจะไม่บอกอะไรเราเยอะนะครับว่าเขาจะต้องการสารนี้เอาไปทำอะไร หนังเนี่ยจะให้ความสนใจกับกลุ่มนักศึกษาที่ต้องการเข้าร่วมการทดลอง เพื่อแลกกับค่าตอบแทนอันมหาศาลที่พวกเขาจะได้รับมากกว่า จากปมตรงนี้มันจึงนำไปสู่เหตุการณ์ต่างๆที่กลุ่มนักศึกษาแก๊งของตัวเองเนี่ยแก๊งของเจนวินอะไรเงี้ยพยายามที่จะคิดค้นวิธีที่ทำให้พวกเขาเนี่ยตื่นตัวอยู่ตลอดเวลาและไม่หลับ ในโปรเจกต์นี้มันจะมีไมโครชิปฝังอยู่ที่ท้ายทอยนะครับเพื่อใช้ในการเก็บเกี่ยวสารคิวลาโทนินเนี่ยถ้าเราเกิดหลับขึ้นมาเนี่ยสารคิวลาโทนินเนี่ยมันก็จะลดลงแล้วเมื่อลดลงจนถึงศูนย์เนี่ยไอตัวไมโครชิปเนี่ยมันก็จะทำการ short circuit ก็คือลัดวงจรมันอาจจะส่งผลให้หัวใจของผู้ทดลองเนี่ยหยุดเต้นไปได้ หนังเนี่ยจะให้เราดูครับว่าการทดลองเนี่ยมันมีขั้นแต่ละขั้นยังไง ซึ่งแต่ละขั้นเนี่ยจะมีความเสี่ยงที่ก็สูงตามเลเวลนั้นๆไปด้วย และหนังก็จะอยู่กับปมของการใช้เงินของตัวละครต่างๆนะว่าเออเนี่ยพอเขาเข้าร่วมการทดลองเสร็จเนี่ยแต่ละตัวละครเขาเอาเงินไปใช้ทำอะไรกันบ้าง จุด peak ของเรื่องเนี่ยมันก็คือปัญหาทางบ้านของนางเอกนะครับ อย่างตัวละครเจนที่แบบดูจะเป็นประเด็นที่เธอต้องการจะใช้เงินจำนวนมากในการรักษาคุณยายของเธอที่ป่วยนะครับทำให้ทุกคนในแก๊งเนี่ยจะต้องเข้าร่วมการทดลองเลเวลสามซึ่งเลเวลสามเนี่ยมีค่าตอบแทนสูงถึงหนึ่งล้านบาทนะ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยจะจบยังไงเพื่อนๆสามารถไปหารับชมกันได้ครับทาง Netflix นะ โอเคครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเรามาพูดถึงสิ่งที่ประทับใจสำหรับหนังเรื่องนี้ดีกว่า เรื่องแรกนะครับที่จะขอพูดคือเรื่องของ Big Idea แล้วก็เนื้อเรื่องนะครับ จากปม Big Idea ที่เขาสร้างขึ้นมาเนี่ยมันเป็นปมที่มันค่อนข้างน่าสนใจมากเลยนะ แล้วตัวหนังเนี่ยเขาก็ปูมาแบบว่ามีกลิ่นคล้ายกับฉลาดเกมโกงเลยเว้ย แล้วก็ด้วย timing ที่เรียกได้ว่ามาติดๆกันเลย มันจะมีหนังเรื่องนึงที่ออกมาก่อนหน้านี้ครับ ก็คือเรื่อง Awake ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งออกมาในเดือน June หรือเดือนหกนั่นเอง คือไอ้หนังเรื่อง Awake เนี่ยมันก็ว่าด้วยเรื่องคือถ้าคนไม่นอนเนี่ยหรือคนไม่สามารถนอนได้เนี่ยเป็นเวลานานๆเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้น และหนังเรื่อง Deep เนี่ยก็เหมือนกันครับ มันก็อยู่กับไอเดียนี้เหมือนกัน แต่ว่าถ้าจะขอพูดใน part สิ่งที่ประทับใจเนี่ยผมคิดว่า ด้าน Big Idea และเนื้อเรื่องเนี่ยผมอาจจะพูดได้ไม่เยอะเท่าไหร่สำหรับความคิดเห็นของผมเนี่ยในเรื่องของ Big Idea และเรื่องเนื้อเรื่องเนี่ยในในสิ่งที่น่าประทับใจเนี่ยก็เป็นอะไรที่น่าสนใจครับ แล้วก็ เนื้อเรื่องเนี่ยก็ทำมาได้เหมาะแก่การดูฆ่าเวลาย้ำนะครับว่าดูฆ่าเวลาต่อไปนะครับก็จะเป็นเรื่องความละเอียดของเนื้อเรื่องครับ คือพอได้รับชมจริงๆแล้วเนี่ยหนังเรื่องนี้ค่อนข้างสร้างรายละเอียดของเนื้อเรื่องออกมาได้ดีมากครับไอสารคิวราโทนินที่เขาคิดชื่อขึ้นมาเองหรือ มันอาจจะเป็นสารที่หรือมันอาจจะเป็นสารที่ไม่ได้รับการตีแผ่จากนักวิทยาศาสตร์ไอข้อมูลตรงนี้ผมไม่สามารถหาได้เลย คือไอสารคิวราโทนินเนี่ยผมคิดว่าเขาน่าจะคิดชื่อมันขึ้นมานะเอ่อมันไม่ได้มีอยู่จริงๆครับ แล้วก็หนังก็สร้างขึ้นมาและ สร้างขึ้นมาอย่างดูมีเหตุผลมาก คือผมชอบมากเลยเว้ย คือผมเชื่อแหละว่าทุกคนเนี่ยน่าจะรู้จักเมลาโทนินกันอยู่แล้ว มันเป็นสารอย่างที่ผมบอกครับ คือมันเป็นสารที่ใช้ทำยานอนหลับ เป็นสารที่ร่างกายเนี่ยสามารถสร้างขึ้นเองได้ แล้วก็เมื่อร่างกายเราเนี่ยต้องการพักผ่อนสมองเนี่ยก็จะสั่งให้ร่างกายเนี่ยหลั่งสารตัวนี้ขึ้นมา ก็คือเมลาโทนิน เขาให้รายละเอียดไอเดียเนี่ยมาจากตัวเมลาโทนินเว้ย แล้วเขาบอกว่าคิวราโทนินเนี่ยมันเหมือนกันเลยนะ ทำงานตรงกันข้ามและจากข้อเท็จจริงตรงนี้หนังเขาก็เอามาต่อยอดให้มันน่าสนใจมากเว้ย โดยการใช้ข้อมูลจริงผสมกับสิ่งที่เขาสร้างขึ้นมานะ อย่างไอตัวสารเมลาโทนินเนี่ยมันมีจริงๆไง แล้วเขาให้ข้อมูล มาว่าเออมันคือสารอะไรร่างกายจะหลั่งออกมาตอนไหนอะไรยังไง แล้วเขาก็ไม่ต้องพูดถึงคิวราโทนินเยอะครับ เขาก็แค่บอกว่าไอคิวราโทนินเนี่ยมันทำงานตรงกันข้ามกับเมลาโทนิน โอเคเนี่ยคือ get ละ แล้วมันก็ดูน่าเชื่อถือขึ้นมาเลย เพราะว่านั่นแหละด้วยชื่อที่มันคล้ายกัน แล้วก็ข้อมูลทางเคมีที่สารเมลาโทนินเนี่ยมันมันมีจริงๆ แล้วก็ใช้งานจริงๆเนี่ยมันเลยทำให้แบบสารที่ชื่อคิวราโทนินเนี่ยมันเลยดูน่าเชื่อแล้วก็ดูมีอยู่จริงๆ โอเคนะครับสำหรับ part ที่ประทับใจสำหรับหนังเรื่องนี้เนี่ยเอ่ออันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวนะ ผมก็คิดว่า เออมันมันไม่ค่อยมีอะไรที่น่าประทับใจเท่าไหร่แต่ถ้าพูดถึงสิ่งที่ไม่น่าประทับใจเนี่ยสำหรับหนังเรื่องนี้เนี่ยก็มีใหญ่ๆอยู่หลายเรื่องอยู่เหมือนกันครับอย่างเรื่อง Big Idea และเรื่องเนื้อเรื่องเนี่ยอย่างที่ผมบอกไว้ว่า Big Idea ของหนังเรื่องนี้เนี่ยมันน่าสนใจมากหนังเนี่ย มันเอา Big Idea ของตัวเองไม่อยู่เว้ยเนื้อเรื่องเนี่ยค่อนข้างเดาง่ายแล้วก็น่าเบื่อมากโครงเรื่องเนี่ยมันก็นิ่งๆครับเดาทางได้ง่ายพอโครงเรื่องมันนิ่งๆแล้วมันเดาทางได้ง่ายเนี่ยมันกลับเป็นการทำลาย Big Idea ที่เขาสร้างขึ้นมาเว้ยเหมือนกับว่าเขาสร้าง Big Idea ขึ้นมาแล้วเขาก็อยู่กับไอ้การที่แบบว่าจะไม่นอนแล้วไม่นอนมันได้เงินได้เงินแล้วยังไงและไอ้ความที่หนังเขาอยู่กับไอ้การไม่ได้นอนเกินไปเนี่ยสิ่งที่หนังเขาโชว์ให้เราเห็นเนี่ยมันก็คือแบบพอเราไม่ได้นอนหนึ่งวันเป็นยังไงสองวันเป็นยังไงสี่วันเป็นยังไงห้าวันเป็นยังไงเนี่ยเออและจะทำยังไงให้ร่างกายเราเนี่ยมันรู้สึกตื่นตัวอยู่ตลอดเวลาและให้เราไม่หลับเนี่ยคือมันไม่ใช่เรื่องใหม่อะไรเลยเว้ยบวกกับประสบการณ์ของคนดูหนังเนี่ยผมคิดว่ามันมีหนังหลายๆเรื่องที่เอาตรงเนี้ยไปเป็น Big Idea หรืออาจจะเอาเป็น condition ในการทำหนังของเขาเนี่ยอยู่หลายเรื่องเลยแล้วก็หลายเรื่องก็ทำออกมาได้สนุกมากให้ยกตัวอย่างก็น่าจะเป็น A Nightmare on Elm Street นะหนังปี สองพันสิบ หนังเนี่ยที่มันว่ากันด้วยฆาตกรที่มันสามารถฆ่าคนได้ในความฝันเนื้อเรื่องเนี่ยมันก็จะอยู่กับแก๊งวัยรุ่นโดยที่แก๊งวัยรุ่นก็จะรู้ว่าเออถ้าฉันหลับฉันจะเจอฆาตกรตัวนี้แล้วถ้าฉันหลับฆาตกรตัวนี้ก็จะฆ่าฉันและการตายในความฝันมันคือการตายในชีวิตจริงแล้วหนังทั้งเรื่องมันก็จะอยู่กับประเด็นที่ว่าทุกคนเนี่ยจะต้องอดนอนเพื่อที่ให้ตัวเองไม่หลับเพื่อไม่ให้โดนไอ้ตัวนิ้วเขมือบเนี่ยกระซวกไส้แล้วก็อีกเรื่องนึงครับก็คือเรื่อง The Invasion หนังปี สองพันเจ็ด หนังที่ว่ากันด้วยเรื่องของเชื้อราต่างดาวที่ตกมายังโลกเนาะแล้วก็จะทำการเข้ายึดร่างของคนโดยการเข้ายึดร่างเนี่ยมันเป็นเรื่องของเซลล์ครับและการยึดเซลล์เนี่ยมันจะมีผลได้ดีก็ต่อเมื่อตอนกลางคืนอืมก็คือตอนคนนั้นหลับนั่นเอง อย่างที่ผมบอกอ่ะมันขยาย Big Idea ของตัวเองได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับอันนี้คิดเล่นๆนะคือแบบถ้าหนังเขาใส่มาแบบว่าเออระหว่างที่พวกเด็กเนี่ยเข้ารับการทดลองอดหลับอดนอนแล้วแบบเห็นภาพหลอนเห็นเป็นคนเห็นเป็นนู่นเป็นนี่แล้วแบบหนังเนี่ยปูเรื่องไปแบบแนวแบบหนังผีอ่ะหนังหนังสยองขวัญหรือแบบ slasher แบบมีคนแบบไล่ตามอะไรเงี้ยแล้วค่อยมาเฉลยทีหลังว่าอ๋อจริงๆแล้วมันคืออาจารย์เนี่ยแหละอาจจะต้องขยี้หน่อยว่าเออเนี่ยแบบสารคิวราโทนินเนี่ยเขาต้องการจริงๆเขาต้องการสารนี้มากอะไรเงี้ยไม่ใช่แบบว่าเออฉันต้องการสารนี้นะแต่ว่าฉันก็จะเก็บสารนี้จากคนที่แบบเดินเข้ามาหาฉันเองอะไรเงี้ยมัน passive ไปหน่อยมันดูแบบไม่มีความแบบพยายามที่จะเอาอะไรสักอย่างจากแก๊งพวกนี้เลยหรืออาจจะไปในทางตรงกันข้ามแบบแก๊งนี้พยายามจะเอาอะไรสักอย่างจากการทดลองนี้ก็ได้มันดูแบบเนิบๆอะครับมันดูนิ่งๆไปเรื่องต่อไปคือเรื่องสำเนียงและบทพูดนะครับอืมเรื่องสำเนียงและบทพูดเนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยน่าประทับใจเท่าไหร่คือมันดูหงุดหงิดนิดหน่อยเอางี้ว่าผมเนี่ยไม่ใช่คนพูดภาษาอังกฤษเป๊ะหรือดีขนาดนั้นหรอกคือมันจะมีช่วงที่นางเอกเนี่ยต้องคุยกับฮานมิลเลอร์เว้ยเหมือนเป็นคนดูแลโปรเจกต์เนี่ยแล้วก็ใช้ภาษาอังกฤษในการคุยกัน คือไอ้เรื่องสำเนียงเนี่ยก็เข้าใจได้ คือเขาอาจจะไม่ต้องพูดเป๊ะอะไรขนาดนั้นก็ได้ เพราะว่านี่ไม่ใช่หนังที่มี setting เป็นต่างประเทศอย่างหนังเรื่องเขาดาว และหนังเรื่องเขาดาวในปี สองพันสิบสอง เนี่ยก็สร้างมาตรฐานในเรื่องของการพูดและสำเนียงไว้สูงมาก คือถ้าจะ บอกว่าในปี สองพันสิบสอง เนี่ย คือมันมีหนังที่มันสร้างขึ้นมาได้ดีขนาดนั้นโดยฝีมือ คนไทยแล้วอะคือหนังเรื่องนี้มันสามารถไปได้ไกลกว่านั้นปะมันคือหนังที่ไม่ได้มี setting อยู่ต่างประเทศ แต่เรื่องบทพูดและสำเนียงเนี่ยทำไมผมถึงยกมาพูดในสิ่งที่มันไม่น่าประทับใจ คือบทพูดในช่วงนี้มันเป็นบทพูดที่ดูแบบอ่านสคริปต์มากเลย แล้วก็ดูไม่มีความเป็นธรรมชาติเลย คือไอ้สำเนียงเนี่ยชัดไม่ชัดเนี่ยมันก็ไม่เท่าไหร่ครับ แต่ไอตัวบทพูดเนี่ยที่แบบว่ามันดูเหมือนแบบเออนักแสดงอ่านสคริปต์แล้วก็ตัวฮานมิลเลอร์เนี่ยที่เป็นนักแสดงต่างชาติเลยเนี่ยก็ก็ ก็พูดมาเหมือนเหมือนอ่านสคริปต์อะคือต่อให้สำเนียงเป๊ะมันก็ยังดูแบบไม่มีความเป็นธรรมชาติเลยเว้ยในช่วงนั้นอะมันเลยทำให้ความอินของผู้ชมเนี่ยลดลง แล้วก็ผมเนี่ยก็ไม่ใช่คนที่ภาษาอังกฤษดีมากนะครับ แต่ว่าอันนี้พูดในแง่มุมของคนดูหนัง ว่าด้วยเรื่องการที่เขาทำมาแบบเนี้ยมันส่งผลกับความรู้สึกของคนดูยังไง แล้วก็เราเนี่ยมีตัวอย่างให้เห็นแล้วว่าหนังที่ทำเรื่องนี้ออกมาได้ดีก็อย่างเรื่องเขาดาวเมื่อปี สองพันสิบสอง คืออันนั้นน่ะก็ทำมาได้ดีมาก คือทำให้คนดูเชื่อได้ว่านักแสดงคนนี้พูดภาษาไทยไม่ได้ด้วยซ้ำอ่ะ เออ ผมว่ามันเจ๋งมาก สุดท้ายเนี่ยก็อย่าเพิ่งเชื่อผมนะครับ หนังเรื่องนี้เนี่ยคุณจะชอบหรือไม่ชอบเนี่ย ผมก็อยากให้คุณเนี่ยลองชมด้วยตัวเองก่อนนะ จะได้ตัดสินว่ามันเป็นยังไง ดูแล้วรู้สึกยังไงก็ลองบอกมาให้ผมรู้หน่อยครับ ว่ามีอะไรที่ผมผิดพลาดไปตกหล่นไป ควรจะต้องกลับไปดูอีกรอบเพื่อเก็บอะไรหรือเปล่า ก็คิดยังไงก็คอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องของผมไว้ด้วย เพื่อที่คุณจะไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆจากช่องของผม วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย
I guess you're back. Are you gonna tell me where you went? All the messages I sent with no reply.